สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่พีชนะคะ เป็นนักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์รุ่นที่ สิบ ค่ะ
พี่ชื่อพี่โป๊ปแป๊บครับ เค วี สิบครับผม
พวกเรามาจาก Wonder แปด Hogwarts of KVIS ค่ะ ซึ่งพวกเราก็จะพาน้องๆทุกคนไปสัมผัสบ้านที่อบอุ่น และสภาพแวดล้อมที่ทำให้นักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์เติบโตทั้งกายและใจค่ะ ซึ่งที่มาของชื่อ Hogwarts of KVIS มาจากชื่อหอพักของนักเรียนได้แก่ Gryffindor Hufflepuff Ravenclaw และ Slytherin ค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นจากเรื่องราวโด่งดังอย่าง Harry Potter ค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมหอเราถึงแบบเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ก็สามารถดูได้จากวิวสวยๆอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ บริเวณหอของเราเนี่ยเป็นบริเวณที่ให้พี่ๆน้องๆ KVIS ทุกคน ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็พักผ่อนยามว่างครับ สำหรับงาน KVIS Open House ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ทาง Wonder แปดของเรามีกิจกรรมที่จะพาทุกท่านเนี่ยเดินชมหอแล้วก็พูดถึงการใช้ชีวิตในหอของนักเรียนกำเนิดวิทย์ครับผม
นอกจากนี้ก็จะมีพี่ๆคอยตอบคำถาม และไขข้อสงสัยเกี่ยวกับหอพักให้ทุกๆท่านด้วยค่ะ อย่าลืมมาเยี่ยมชม Wonder แปด Hogwarts of KVIS แล้วพบกันในงาน Open House KVIS นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ